สวัสดีครับส่งงานรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับตัวนี้รอก Daiwa นะเป็นตระกูล Saltiga นะครับเป็น Z สามสิบ นะเป็นรอก Saltiga รุ่นเก่านะครับมาสภาพก่อนล้างมีสนิมลูกปืนครับลูกปืนเป็นสนิมทั้งหมด หลายลูกอยู่นะครับถอดล้างให้เรียบร้อยน่าจะปีเสริมสภาพนะครับ ตัวนี้หมุน ปกติดีแล้วนะครับมีสึกหรอบ้างนะครับตามอายุการใช้งานรอกปีค่อนข้างลึกนะครับแต่หมุนดีกว่าเก่าแน่นอนครับมาที่แรกมีการฝืดนะครับแล้วก็มีอาการสากนะครับเดี๋ยวว่ากันเป็นจุดนะครับจุดแรกตัวแขนมือหมุนตัว knob ตรงจุดนี้นะครับลูกปืนเสียหายทั้งหมดสองลูกเลยนะลูกปืนมีอาการแตกและสากนะครับเลยหมุนหมุนสากมากนะครับเลยเปลี่ยนให้ทั้งหมดสองลูกนะครับไหลลื่นดีแล้วครับหมุนเนียนดีแล้วสำหรับตัว knob ลูกปืนประคอง knob นะครับจุดต่อมาตัวเสาแกนมือหมุนนะครับลูกปืนประคองเสานะครับลูกล่างก็อยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับมาทีแรกก็มีอาจจะเป็นตามดบ้างครับถอดล้างเขย่าใส่เครื่องเขย่าอุลตราโซนิกก็ ล้างหายนะครับส่วนตัวลูกปืนนะครับเป็นสนิมเลยนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนทั้งหมดลูกปืนนะเปลี่ยนทั้งหมดสามลูกนะครับเปลี่ยน เรียกปืนเป็นลูกปืนเทียบขนาดนะครับ ส่วนตัวเกลียวเสานะครับอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะปรับเบรกได้ปกติดีนะตัวเสาเป็นสแตนเลสนะครับส่วนตัวผ้าเบรกนะครับอยู่สภาพสมบูรณ์ดีเหล็กเบรก ไหลเนียนดีนะครับสำหรับตัวระบบเบรกเป็นเบรก standard โรงงานนะครับเบรกหนักมากนะครับสำหรับใส่สุดนะครับ จุดต่อมาระบบการทำงานของตัวระบบการตีกลับลูกปืน one way anti reverse นะครับมาทีแรก สกปรกมากนะเป็นคราบจาระบีแล้วก็มีคราบเป็นสีดำๆมีเศษฝุ่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะลูกปืนสะอาดดีแล้วนะครับตรงนี้มีสองระบบเป็นระบบ หัวนกกระจอกช่วย safety ระบบการตีกลับนะครับจุดขยับก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวระบบการตีกลับนะครับจุดต่อมาชุดเฟืองขับนะเฟือง pinion เฟืองไดนะครับหมุนอาจจะมี ขบบอลบ้างนะครับเริ่มมีการสึกหรอนะครับเพราะรอกมันค่อนข้างลึกแล้วนะครับแต่โดยรวมถือว่าสมบูรณ์ดีนะรอกอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับรอกขนาดปีลึกแล้วนะครับเพราะซี่เฟืองขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับช่วย ถอดล้างให้เรียบร้อยตัวนี้จะเป็นของ Daiwa นะครับสำหรับใส่เฟืองเกียร์ส่วนชิ้นส่วนระบบฟรีพูลทำงานได้ปกติดีนะครับใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนลูกปืนประคองแกน spool อาจจะมีสหอนบ้างนะครับผมยังไม่เปลี่ยนให้เสียดายลูกปืนแท้นะครับแต่เรื่องเรื่องความไหลลื่นไหลลื่นดีนะครับอยู่ขยับว่าใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะสปงสปริงนะครับทำงานได้ปกติดีนะครับ สวัสดีครับส่งงานครับ